ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นคนกล่าวเปิดแต่คนที่กล่าวปิดคือประธานาธิบดีปูตินอุดมการณ์หลักการเหมือนกันเข้าใจปัญหาซึ่งกันและกันเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนตายที่พร้อมจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าในรอบ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยให้ท่านทายเขาพบกันมากี่ครั้งละ42 ครั้ง มหัศจรรย์มากคนเราระดับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับประธานาธิบดีรัสเซียปูตินนั้นถ้าพบกัน42 ครั้งเนี่ยแสดงว่า 1. อุดมการณ์หลักการเหมือนกัน 2. เข้าใจปัญหาซึ่งกันและกัน 3. เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนตายที่พร้อมจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 4. ไม่หวั่นไหว ต่ออำนาจอิทธิพลหรือว่าความโลภนะไม่เหมือนนายนเรนทราโมดี นายกรัฐมนตรีอินเดียที่เอาแต่ประโยชน์ตัวเองและประโยชน์อินเดียเข้าเป็นที่ตั้ง ตอนนี้เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้พบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ในการประชุมสุดยอดความร่วมมือหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางครั้งที่3ที่กรุงปักกิ่ง ท่ามกลางสถานการณ์โลกที่ร้อนแรงทั้งสงครามในยูเครนสงครามระหว่างอิสราเอลปาเลสไตน์ ประธานาธิบดีปูตินมาเยือนปักกิ่ง ก่อนออกเดินทางออกประธานาธิบดีทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียระบุว่าสองผู้นำคือสีจิ้นผิงและปูตินจะหารือ เกี่ยวกับประเด็นภูมิภาคและประเด็นระหว่างประเทศในปัจจุบันซึ่งแน่นอนที่สุดครับ ประธานาธิบดีปูตินพูดเลยนะฮะ ทำเนียบรัสเซียพูดว่ารัฐบาลจีนกับรัสเซียยึดถือจุดยืนที่ใกล้เคียงกันหรือเหมือนกัน ในประเด็นสำคัญระดับโลก แล้วก็ยังย้ำถึงความสัมพันธ์นะฮะกับสถานีโทรทัศน์ CCTV ว่าแสดงความหวังเพิ่มความสัมพันธ์ระบบ ทวิภาคีกับประเทศจีน การเดินทางไปถึงนั้น ทางการจีนแสดงถึงการให้เกียรติอย่างสูงจัดกองทหารเกียรติยศ3เหล่าทัพสวนสนามที่ลานจอดเครื่องบินให้นายหวังเหวินเทารัฐมนตรีพาณิชย์เป็นผู้เดินทางไปต้อนรับด้วยตัวเอง รถยนต์ที่ผู้นำรัสเซียใช้เดินทางในงานประชุมที่ปักกิ่งคือรถออรัสลิมูซีนซึ่งเป็นรถยนต์ที่ผลิตในรัสเซีย น่าจะเป็นที่ ไม่แน่ใจว่าผลิตรัสเซียเอามาเองหรือฝ่ายจีนจัดสรรให้ แต่แสดงถึงความแตกต่างพิเศษจากผู้นำทุกคนเลย เพราะผู้นำทุกคนจะใช้รถยนต์หงฉีผมเอารถขึ้นมาให้ดูนะเอารูปให้มาดูนะฮะของจีนในการเดินทาง เมื่อเจอกันแล้วเนี่ย ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจับมือสองมือกับปูตินบอกว่ายินดีต้อนรับเพื่อนเก่า คือในภาษาจีนนะเนี่ย ถ้าคนที่คลื่นความถี่เดียวกัน นิสัยใจคอเหมือนกันมีความรักใคร่กันเขาจะเรียกคนพวกนี้ว่าเหล่าเผิงอยู่ ก็คือเพื่อนเก่า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงบอกว่าขอยินดีต้อนรับสู่ประเทศจีน การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมครบรอบ 10 ปีของขบวนการ ของการก่อตั้งหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางซึ่งประเทศรัสเซียและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นมีส่วนสำคัญในการสนับสนุนโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางอย่าง แน่นอนที่สุด แม้กระทั่งการติดต่อการซื้อแก๊สการค้าขายระหว่างรัสเซียกับจีนนั้นยอดค้าขายตอนนี้ท่านผู้ชมรู้มาขึ้นไปจนถึง 300,000 ล้านเหรียญสหรัฐละ 300,000 ล้าน ถือว่าเป็นยอดที่สูงมาก ผมเป็นคนที่ช่างสังเกต ความสัมพันธ์ที่แนบแน่นของสีจิ้นผิงปูติน ให้สังเกตภาพถ่าย ทั้งสองคนยิ้มแย้มแจ่มใสสายตามองกันอย่างรู้ใจ ไม่ใช่ซีรีส์วายนะครับท่านผู้ชมครับแต่เป็นความจริงใจของผู้นำที่เป็นนักเลงโตในโลกนี้อย่างคนละแบบ ปูตินประเภทปะชาดะ มาเมื่อไหร่กูชนเมื่อนั้นสีจิ้นผิงล้ำลึก แล้วก็เวลาจะออกอาวุธแต่ละทีก็จะออกแบบมวยไทเก๊กใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว ผมจะแนะนำท่านผู้ชมนิดหนึ่งท่านผู้ชมให้สังเกตทีหลังถ้าเราสังเกตตำแหน่งภาพถ่ายร่วมกันทางตำแหน่งที่นั่งในงานจะพบว่าปูตินจะอยู่ไม่ซ้ายก็ขวาของสีจิ้นผิงตลอดเวลาโดยธรรมเนียมจีนแล้วซ้ายมือเจ้าภาพคือคนที่รับเกียรติสูงสุด ส่วนขวามือนั้นถ้านั่งขวามือนั้นต้องถือว่าเป็นคนที่สนิทและรู้ใจกัน ผู้นำประเทศที่ได้อยู่ทางซ้ายและขวาสีจิ้นผิงมีอยู่3คน คนแรกคือวลาดิเมียร์ปูตินคนที่2คือโจโกวิโดโดประธานาธิบดีอินโดนีเซียซึ่งเป็นประธานอาเซียนวาระปัจจุบันคนที่3คือประธานาธิบดีคัสเซมโจมาตโทกาเยฟของคาซัคสถานซึ่งเป็นประเทศแรกสีจิ้นผิงประกาศแนวคิด1แถบ1เส้นทางเมื่อ10ปีก่อนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นคนกล่าวเปิดการประชุมสุดยอด1แถบ1เส้นทางแต่คนที่กล่าวปิดคือประธานาธิบดีปูติน แสดงถึงความสำคัญของรัสเซียที่มีต่อจีน ที่ใช้โครงการ1แถบ1เส้นทางเป็นยุทธศาสตร์ในการพัฒนาซึ่งแน่นอนว่าจะมีผลเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจของโลก เรื่องนี้ท่านผู้ชมครับอาจจะมีการตีความได้จากคำกล่าวสีจิ้นผิงในการหารือร่วมกับปูติน มีความคำพูดที่มีนัยยะสำคัญหลายเรื่องเป็นต้นว่า จีนยินดีจะทำงานร่วมกับรัสเซียเพื่อทำความเข้าใจกับแนวโน้มแห่งประวัติศาสตร์สอดคล้องกับกระแสของการพัฒนาโลกโดยยึดผลประโยชน์พื้นฐานของประชาชนทั้งสองชาติสร้างยุคสมัยแห่งความร่วมมือทวิภาคีแสดงถึงความรับผิดชอบในฐานะที่เป็นประเทศใหญ่ทั้งคู่ สนับสนุนการพัฒนาและความเจริญรุ่งเรืองของสองประเทศ ข้อนี้สำคัญนะพิทักษ์ความยุติธรรมระหว่างประเทศและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาร่วมกันของโลก ท่านผู้ชมครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเคยกล่าวหลายครั้งว่าขณะนี้โลกกำลังเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ และจีนจะยืนอยู่บนทิศทางที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง สีจิ้นผิงพูดต่อนะฮะโลกจะไม่มีวันได้ถูกบงการโดยมหาอำนาจเดียวนัยยะก็คืออเมริกาและโลกตะวันตกอีกต่อไป ในการประชุมสมัชชาพรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ 20 เมื่อปีที่แล้ว 2565 จีนยอมรับแล้วว่าตัวเองเป็นประเทศใหญ่ แต่จีนไม่ได้วางอำนาจบาตรใหญ่ จีนและรัสเซียมองเห็น พ้องกัน 100% ว่าสงครามและความวุ่นวายที่เกิดในโลกทุกวันนี้เพราะ โลกถูกบงการโดยมหาอำนาจแค่ไม่กี่ประเทศ หลักๆผู้นำก็คือสหรัฐอเมริกา แล้วก็มีกลุ่มประเทศทางยุโรปสหราชอาณาจักรก็ด้วยอังกฤษนะฮะ การพัฒนาความร่วมมือต่างๆถูกตั้งเงื่อนไขอย่างไม่ยุติธรรมผู้นำจีนจึงบอกว่าจีนพร้อมสนับสนุนการพัฒนาร่วมกันและพิทักษ์ความยุติธรรมในเวทีระหว่างประเทศ ตลอด 10 ปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับจีนได้ใช้โครงการ1แถบ1เส้นทาง กระจายความเจริญจากพื้นที่ริมชายฝั่งทะเล ไปยังพื้นที่ตอนในของประเทศจนเปลี่ยนจากกองหลังกลายเป็นแนวหน้า ตลาดจีนเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับตลาดโลกจีน เป็นคู่ค้าหลักและ ของประเทศและภูมิภาคมากกว่า140ประเทศ และเป็นแหล่งการลงทุนหลักสำหรับประเทศต่างๆจำนวนมาก ที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับ ชาติมหาอำนาจอย่างเช่นอเมริกาหรือว่าชาติตะวันตกมักจะมองว่าการพัฒนาของคนอื่นเนี่ยจะเป็นภัยคุกคามตัวเอง และการพึ่งพาเศรษฐกิจซึ่งกันและกันจะเป็นภัยความเสี่ยง แต่จีนมองว่าการช่วยให้ผู้อื่นบรรลุเป้าหมายจะช่วยเหลือเราด้วยเหมือนกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเคยกล่าวในสุนทรพจน์ว่างี้ ถ้าคุณเป็นผู้ให้ยื่นดอกกุหลาบให้กับผู้อื่น แต่ว่ากลิ่นหอมก็จะยังคงติดตรึงอยู่ในมือของคุณเช่นกันครับท่านผู้ชมครับ